คุณผู้ชมครับวันนี้ครับคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับร่วมกับ อีซูซุครับมีเรื่องราวดีๆครับสำหรับการดูแลรักษารถยนต์มานำเสนอคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ครับซึ่งก็เป็นเหมือนหัวใจหลักนะครับของรถยนต์นะครับเมื่อถูกใช้งานเป็นระยะเวลาที่นานนะครับอาจจะมีการเสื่อมสภาพลงได้นะครับอันดับแรกครับตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับและสภาพของน้ำมันเครื่องอยู่เสมอครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมีหน้าที่ทำการหล่อลื่นทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและก็ต้องมั่นใจว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะครับต่อมาครับตรวจคราบน้ำมันรั่วซึมครับหรือว่าคราบของเหลวนะครับบริเวณรอบๆเครื่องยนต์หากพบว่ามีรอยรั่วซึมนะครับก็ต้องรีบแก้ไขและสามครับตรวจเช็คสภาพทั่วไปของสายพานเครื่องยนต์ครับต้องไม่มีการแตกหรือว่าขาดรุ่ยและสี่ครับตรวจสอบสภาพและความสะอาดของไส้กรองอากาศนะครับหากพบว่าสกปรกก็โดยใช้ลมเป่านะครับสุดท้ายนะครับเลือกน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าจะสามารถยืดอายุการใช้งานของกรองน้ำมันเชื้อเพลิงรวมทั้งลดโอกาสการเกิดปัญหาเรื่องราวของหัวฉีดอุดตันได้อีกด้วยนอกจากนี้นะครับเรายังมีข้อแนะนำนะครับสำหรับการตรวจเช็คโดยที่เรานำรถเข้าศูนย์บริการนะครับเพื่อให้การตรวจเช็คนั้นเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบและเราจะมาแนะนำกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับด้วยรักและห่วงใยครับกับการดูแลรักษารถยนต์ด้วยตัวเองซึ่งเราทำได้นะครับจากคู่แข่งมอเตอริ่ง